สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบจักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานเสือหมอบนะครับ แบรนด์ดัง แบรนด์เนม แบรนด์ไฮโซของเมืองไทยเลยนะครับ มีทีมสิงห์ไทยแลนด์นะครับ เป็นใช้เป็นจักรยานที่แข่งขันในเอเชียนะครับ คว้ารางวัลมาแล้วมากมายนะครับ ใช้ทั้งนักแข่งระดับเอเชีย ระดับยุโรปนะครับ ชื่อดังมาแข่งขันนะครับ จักรยานเสือหมอบ เจ๋งๆคันนี้นะครับ ยี่ห้อ Infinite ครับ รุ่น Comp นะครับ Infinite Spad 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 Comp นะครับเวลาเรียกคันนี้นะครับ นี่ไงเสือหมอบแบบผมไม่ค่อยกล้าจะรีวิวอะรีวิวแล้วเขินนะ เพราะว่าหลายๆคนเล่นเสือหมอบเนี่ย มือดีๆทั้งนั้นนะครับ ผมเนี่ยได้ความรู้หลายๆอย่างเลยจากท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณ ทั้งนั้นเลยมาแนะนำหลายๆคนที่เป็นนักขี่นักปั่นเนี่ย รู้มากกว่าคนขายอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับ Infinite Spad Comp ดียังไงดีกับใครนะครับ Spad Comp เนี่ยมันจะมากับชุดเกียร์ Sora นะครับ เสือหมอบชุดเกียร์ Sora ก็จะเริ่มเหมาะกับคนที่ต้องการจะขี่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับทำความเร็วได้ดีเลยนะครับ สับเกียร์สับจานเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับเอางี้กันเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ ชุดเกียร์ของชุดเกียร์ Shimano นะครับ Sora เวลาใช้งานก็นี่นะครับเรียกว่าเกียร์ตกนะครับ อันนี้เบรกนะฮะเวลาคุณจับมุมล่างนะครับ อันนี้คือเบรกนะครับ ตบ ตบไปอย่างงี้ครับ ตบมาอย่างงี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยการตบเกียร์เรียกเกียร์ตบนะครับ เป็น Shimano Sora ก็อยู่ในขั้นดีเลยนะครับ ตะเกียบครับ คาร์บอน ครับคาร์บอนดียังไง คือคาร์บอนเนี่ยนะครับ เวลาที่ขี่เนี่ยคือคาร์บอนเนี่ยมันจะนอกจากเบาแล้วเนี่ย มันยังยืดหยุ่นนะครับ เวลาที่ขี่ไปเนี่ย แรงที่สะท้อนกลับขึ้นมานะครับ นึกออกไหมครับเวลาคุณจับแฮนด์เนี่ย นะฮะเวลาขี่ไปเจอขรุขระปุ๊บมันจะมีแรงกดลงมาที่พื้นนะครับกดลงมาที่พื้น แล้วก็พอกดลงมาที่พื้นปุ๊บแรงก็ส่งมาที่ตัวคุณคุณก็ดึงดึงกดกดอยู่อย่างเงี้ย มันทำให้เกิดการหน่วงความเร็วของรถนะครับ นะ สำหรับพวกพวกรถที่เป็นตะเกียบเหล็กหรือโลหะนะครับอะลูอะไรเงี้ย แต่พอเป็นรถที่มันเป็นคาร์บอนเนี่ยแรงที่มันส่งไป พอส่งไปปุ๊บมันอาจส่งจากเราไปน้อยเพราะว่าตะเกียบมันซึมซับแรงเราไปแล้ว นะครับหรือถ้าส่งลงไปที่พื้นแล้วแล้วพื้นอ่ะเวลาเจอเจอแรงที่มันสะท้อนจากพื้นขึ้นมาที่ตัวเรา มันก็จะถูกซึมซับแรงผ่านตะเกียบคาร์บอน นะครับ รถที่เป็นตะเกียบคาร์บอนหรือรถที่เป็นคาร์บอนน่ะ หลายๆคนที่ใช้คำว่าขี่แล้วมันพุ่งๆอ่ะ อันนี้แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมรถมันมันพุ่ง นะครับนอกจากนอกจากยางที่มันเล็กๆแล้วเนี่ย นะครับ นะครับนอกจากยางที่มันเล็กเนี่ย เนี่ยแหละคือเหตุผลว่าทำไมรถมันพุ่งนะครับเพราะว่าแรงที่ส่งไปที่พื้น ส่งจากตัวคุณน่ะ มันส่งลงไปที่พื้นน้อยแล้วตะเกียบมันซับแรงคุณไว้ก่อน หรือพื้นที่มันจะส่งแรงไปที่ตัวคุณ ตะเกียบมันจะซับแรงเอาไว้ก่อน เนี่ยครับคือเหตุผลว่าทำไมรถมันถึงพุ่งนะครับสำหรับรถที่เป็นตะเกียบคาร์บอน นะครับ ยิ่งรถที่เป็นคาร์บอนทั้งคันก็จะยิ่ง ขี่ดีเลยรถเบานะครับ อันนี้ก็ล้อล้อ เจ็ดร้อย ซี นะครับก็ประมาณยี่สิบแปดนิ้ว นะครับเฟรมซ่อนสาย นะครับ ซ่อนสาย เข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้ นะครับฝั่งนี้อ่าออกมาตรงนี้นะครับเข้าไป นะครับมีเบรกเบรกเป็นก้ามปูนะครับ ชุดจาน shimano sora นะครับ ครับ หินผี shimano sora นะครับ มีจานทั้งหมดเก้าใบ ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับอ่าชุดเฟืองเป็นชุด เป็นชุดกลุ่มออก ไปทางขี่ทริปมานะครับ ไม่ไม่เน้นขี่แข่งเท่าไหร่ถ้าเกิดจะขี่แข่งก็ ไปซื้อ เฟืองแบบพวกขี่แข่งเข้ามาก็คือตัวจานใหญ่มันจะเล็กกว่านี้นะครับมันจะเป็นกลุ่มๆนะครับอันนี้ก็เผื่อขึ้นลงขึ้นเนินอะไรได้บ้าง นะครับ แจ๋วเลยคันนี้ แจ๋วจริงๆ นะครับ Infinite นะครับ Spad Comp นะครับ Infinite เนี่ย รุ่น Spad ก็คือรุ่นเสือหมอบของเขานะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ Spad Lake Spad Lake เนี่ยเป็นชุดเกียร์คาเลสนะครับ ก็โอเคก็เจ๋งตะเกียบเป็น ตะเกียบเนี่ย ตะเกียบก็เป็น เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ เป็นคาร์บอน สวยเลยนะครับ สีนี้ออกใหม่ นะครับ มีหลายสี นะฮะเดี๋ยวผมพาชมรอบๆเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันเลยนะครับ อยู่บางนาตราดกมยี่สิบ นะครับ แฮนด์ก็ยังดี นะครับ ทีนี้ต้องไปอัพ นะครับ เฟรมครับ เฟรมจากโรงงานจากโรงงานในเมืองไทยนะครับ ใช้หุ่นยนต์ ใช้การจับจิกนะครับ แม่นยำมากนะครับ อ๋อบันไดบอกบันไดจริงๆอะในกล่องไม่มีมานะครับรถรถสเปคเนี้ยมันจะไม่มีบันไดมา แต่ว่าเราก็เออใส่ไปให้ นะครับเผื่อใครที่มีบันไดอยู่แล้วนะครับ ใช้คลีปนะครับ ก็เอามาด้วยถ้าเกิดจะมาซื้อ นะครับ รถเกรดเนี้ย เขาไม่ได้ใช้บันไดแบบนี้กัน นะครับ ก็ไป เลือกหากันมานะครับ บันไดรองเท้า ที่เราไม่มีขายนะครับ เพราะว่าเราขายเป็น complete set ขายเป็นกล่อง นะครับ แต่มีบันไดแถมให้ นะครับ มาชมใกล้ๆนะครับ ตรงสายปรับได้ นะครับ เพราะว่ารถพวกนี้มาทำความเร็วนะฮะ บางครั้งเนี่ย เวลาที่คุณขี่เร็วๆเนี่ย แล้วคุณสับเกียร์มาให้มันติด แล้วก็คุณไม่ต้องจอด ไม่ต้องจอดปรับนะครับ ก็ขี่ๆก็มุดลงไปก้มลงไปปรับได้เลย นะฮะ ปรับที่รถได้เลย Infinite Spad Comp ตัวแรงตัวจี๊ดเลยครับพญาเพลิงแห่ง ถนนเลยเนี่ยคันนี้นะครับ มาชมได้ที่บางนาตราดกมยี่สิบนะครับ ดับเบิลยู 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 หน้าถีบ ดอท คอม โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ไลน์ ครับ หน้าถีบไบค์ นะครับ lazada dot co dot th slash หน้าถีบขีดไบค์นะครับ หรือ Facebook ก็ได้นะครับ Go Bike นะครับ จักรยานราคาหน้าถีบ มาดูที่โกดังก็ได้ มีมีอยู่ร้อยกว่าแบบ ณ ตอนที่ถ่ายแบบมีอยู่ร้อยห้าสิบห้าแบบ นะครับ เลือกแบบนะครับ แล้วก็ไปเอาของในโกดังมาประกอบ รอแป๊บนึง สิบห้านาที ยี่สิบนาที นะครับ ยิ่งเป็นรถพวกนี้รอแป๊บเดียว เพราะว่ายิ่งรถแพงอ่ะชิ้นส่วนมันน้อย นะครับ ในวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ